สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำไปเรื่อยนะครับ เคยไหมครับ กุญแจรีโมทกดแล้วไม่ติดนะครับผม เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะครับผมอาจจะยังไม่พังไม่ได้อะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะแล้วเปลี่ยนดูนะครับ ตัวผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมซื้อแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ผมก็หาข้อมูลเขาบอกว่าใช้แบตเตอรี่ที่เป็นขนาด ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ หนากว่านี้ไม่ได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ถ้าหนากว่านี้จะยัดเข้าร่องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยนง่ายแค่ไหน
ยอด
ครับผมเราก็มาลงมือกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะใช้ เป็นสกุไลนะครับ ปากแบนนะครับผม เพราะว่าผมสังเกตว่าตรงนี้มีร่องนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นร่องที่เอาไว้เปิด โอเคครับผมก็ อุปกรณ์ที่ผมเอาไว้เล่น อาร์ ซี เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ซ่อมประกอบลำนะครับ สามารถเอามา ดี ไอ วาย ใช้กันด้วยกันได้นะครับผม เราก็ทำการแหย่ไปนะครับ เลือกตัวหัวที่มันพอดีกับร่องไม่ใหญ่กับร่องนะครับ มันจะมีหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นหัวไซส์กลางๆ แล้วก็บิดนะครับ ได้ปะวะ ได้ปะวะ มันไม่ เพราะผมมองดูแล้วมันไม่มีที่ไขน็อตเลยไง ผมคิดว่าน่าจะ เป็นวิธีนี้แหละ อ่า นี่ครับ ออกมาแล้ว อุ้ย หลุดมาทั้งแผง หลุดมาทั้งแผง โอเคครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นฝาปิดของแบตเตอรี่นะครับ เราก็ อ่า โอเคครับ น่าจะงัดได้ทั้งสองด้านแหละครับ เพราะว่ามัน มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นตัว C แล้วครอบลงไปเฉยๆนะครับ มันไม่ได้เป็นลักษณะแบบฝาเปิดแบบมีบานพับนะครับ พอผมมองแล้วมันไม่มีเหล็กแทง ให้เราเห็นนะครับ ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะแกะได้ทั้งสองข้าง นี่ครับ เนี่ยจริงๆด้วยครับ มันเป็นลักษณะตัว C ครอบไว้เฉย นี่นะครับ แบตเตอรี่เขา ดูนะครับ ตรงรุ่นไหม ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ตรงรุ่นนะครับผม อันนี้เป็นแบต Panasonic นะครับ เราก็แกะเลยนะครับผม แล้วเราก็นี่จึ๊ก เปิดว่าโอ้โห เล็กมาก บางเฉียบ อ่า ของเก่าออกมานะครับ เอาตัวขั้วบวกอยู่ข้างบน เราก็ใส่ไป นี่นะครับ มันจะมีร่องล็อกนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เงี้ย มันจะใส่ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าร่องล็อกมันพอดีกับตัวแบตชนิดบาง เราก็ กึ๊บ อ่า นี่ครับ ลงไปเสร็จแล้วเราก็ เอาแผ่นนี้ใส่กลับไป ที่เดิมของเขา นี่ ฟึบแล้วเราก็ลองกดรถดู โอ้โห ใช้ได้แล้วครับ กดปั๊บเรียบร้อยครับผม นี่ครับเห็นไหมครับไฟแดงเนี่ยขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับเวลากด ตอนแรกเนี่ยไฟแดงมันจะอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งสัญญาณรีโมทดู โอเคได้แล้วครับ <laughs> แฟนผมตกใจ <laughs> เปล่าทดสอบเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ลองดู โอเคครับเป็นอันใช้ได้เรียบร้อยครับผม นี่ครับแบตเก่า แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทั้งตัวสำรองด้วยเลย เพราะว่าผมให้แฟนผมซื้อมาสองก้อนนี่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกุญแจสำรองด้วยเพราะกุญแจสำรองเนี่ยก็หมดเกลี้ยงเหมือนกันนะครับลองกดดูแล้วไม่มีไฟ โอเคครับเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม ผมพล N สาม F ลาทุกท่านเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ